องคู่ต่อสู้มองคู่ต่อสู้อึ๊บ
ลองคนสู้ตามเข้าไปทางไหนเข้าไปทางไหนเข้าไปทางไหนโยกหลอกหน่อยโยกหลอกหน่อยไปแล้วตามเร็ว
อึ๊บเยี่ยมเยี่ยมหลอกล่อหน่อยหนีเร็วเท้าอย่าหยุดเท้าอย่าหยุดเท้าอย่าหยุดโอเค
โอเคคู่ต่อไปเร็ว
ต้นมา
หนี
ต้นตามไม่ได้ต้นตามไม่ได้ครับ
ซ้ายขวาออกซ้ายขวา อ่าอย่างเงี้ย
เอ้ยเยี่ยมมากต้นโอเคสมิน
อย่างเงี้ยเขาจับตัวได้เลยเห็นเปล่า
เอ้ยเยี่ยมมากต่อไปต่อไป
นี่ เราต้องหลอกเห็นไหมเราเราหลอกจะไปนี่ปั๊บเราอย่างนี้เร็วๆเลยเห็นไหมเห็นเปล่าเขาก็เขาก็แตะไม่ทันถูกไหมครับโอเค
ต่อไปฝั่งนู้นหนีหาต้นสมินภูตานหนีเคเบิลฝั่งนี้ไล่ไล่จับเคเบิล
ไล่นะเราไล่นะ เราป้องกันนะ
นะ ดูวิธีการเล่นหลอกล่อหน่อยยกซ้ายไปขวายกขวาไปซ้ายโอเคเบิล
อ่าโอเค
เคเบิลห้ามหยุดอยู่ที่อึ๊บถอยไปถอยไปลูกคนทีละคนทีละคนถอยไปเร็วอึ๊บ
คู่คู่คู่ตามคู่
เร็วกูแรกมาเร็วอึ๊บอึ๊บหลอกล่อ
คู่ตัวเอง อ่าสมิธโยกหน่อยสมิธโยกหน่อย
ไปด้านหน้าไปด้านหน้า
วิ่งมาด้านหน้าสมิธหนีมาด้านหน้าโยกหลอกหน่อย โยกหลอกหน่อยสมิธ
เร็ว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 ห้าอึ๊บสี่สาม
ไปเร็ว เร็วโยกออกไหนทางไหน
สอง จะหมดเวลานะ
ไปแล้วเร็ว
อึ๊บ เอ้เยี่ยมมากไอ้โต้อึ๊บคูสอง เด็กปูตานปูตานหนี
การโยกโยกหนีหนีหนี
โยกโยกโยก อ่าเยี่ยมมาก
อ่า
เร็ว ต้นไปไหนหนีไปด้านหน้า
เฮ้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 อยู่ข้างหน้านี้อยู่ข้างหน้านี้มานี่
แดม มีแดมด้วย
อยู่ข้างหน้านี้ใกล้ๆกันนี่แล้วโยกหลอกอย่างนี้เห็นไหมตามมาตามมาตามมาดิตามตามมาโยกหลอกเห็นไหมโยกหลอก โยกโยกหลอกหนีเลยเห็นไหมเห็นเปล่าเห็นไหมโอเค
เร็วต้นเร็วต้นลำเร็วเอ๊บไปไหนไปด้านหน้าต้น
เฮ้ยเรียกอยู่ฝั่งไหน
ไปเร็วเอาไหมเอาไหม วิ่งด้านหน้าได้เร็ว
วิ่งไปข้างๆนี้ออกข้างๆนี้ ออกข้างๆนี้สองข้างนี้เห็นไหม
เห็นป่ะ
ต้นอ่ะต้องจับให้ได้
หนีเร็วหนีเร็ว
อย่าต้น
เยี่ยมมากโอเค โอเคยืนขึ้นเร็วยืนขึ้นเร็วยืนเหมือนเดิมมาเร็วยืนที่ marker สีฟ้าลูก
ปวดเฮ้ยไม่
ต้นมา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 
ไม่ใช่เรา
marker สีฟ้า
มาเปิดสีฟ้าไปก่อน ฮะ อะไรนะ อะไรนะ ปวดท้องเหรอ ตามี ตามีต้องอาจารย์คะ
ว่าไงครับ
ตามีปวดท้อง
ท้องเป็นไรครับ ปวดมือหรือปวดท้องเอาให้แน่
ปวดอือ
ไหวไหม
มั้ง
ไหวไหม ไม่ไหว
ร้าน
เขาเร็วพักเขาเร็ว
ต้น
พักก่อนพักก่อนพักก่อน
เอา มันมีเอ็กซ์บอลแล้วเนี่ยมันมีบอลมาแล้วอ่ะบอล บอลมาแล้วอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยอย่าจับ
เอานี่ อยู่ตรงนี้ลูก
อยู่ที่หนึ่งเราอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวมาเร็ว
เฮโต
กระโต้ marker สีฟ้า
อะไรเหรอ
บ้านเร็ว marker สีฟ้า
เราเล่นยังไง
ยืนอีกยืนอีก
โอ๊ยของเรา ของเรา เราเพิ่งเล่น
ไหวไหมสมิน
เมื่อวานเมื่อวานมันยังไม่มาเนาะเพราะว่าแตมไปเล่นวันเสาร์
โอเคต่อไปดูต่อไปมีบอลนะดูโค้ชเล่นให้ดูโอเคเปล่าต้นออกมาโค้ชหน่อยต้นออกมาเร็วฝั่งนี้หนีอย่างเดียวภูตานต้น defense ก่อนเคเป้าไล่อย่างเดียวเคต้นวิ่งตามโค้ชหลอกเคเป้าหลอกห้ามเข้ามาห้ามลายสีเหลืองเคเป้าฝั่งนี้หนีท้ายด้วยการทำประตูต้นตามปึ๊บตามปึ๊บยังวิ่งเข้ายิงประตูเลยเคเป้าอ่ายิงประตูเลยนะครับอ่ายิงเข้าได้หนึ่งคะแนนเคเป้า
โอ้ง่ายมากเลย เฮ้ย ใครเป็นที่หนึ่งอ่ะ ก็ผมง่าย
หมุนกันหมุนกัน
เฮ้ยฝั่งไหนแต่เป็นเดินนะ
ฝั่งนี้แตะ
โอเค
ฝั่งนี้แตะก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนให้โอเคเปล่า
โอ๊ย
มีสองประตูนะ
หนูจะเตะ โอ๊ย โอ๊ยอย่าดึง
พร้อมยัง กูแรกมาเร็วกูแรกมาเร็วกูตานหนีกูตานหนีเอ้ยกูตานตามก็ทีกูตานตามกูตานตามกูตานตาม
ตามต้องแบกเขาต้องแบกเขาได้
ไอ้โต้หนีไอ้โต้หนีดูดูดูคู่ต่อสู้เร็ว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 ครับ
ขอตามแบกเขา
เอ้
เบามาก เบามากเลย
กลับไปเร็วกลับไปเร็ว สมิน
อยากคู่กับต้นน่ะ
สมินมาฝั่งนี้เร็วสมิน
ต้นมันกลางนะ
สมิน สมิน
ต้นมันชอบกลาง
มาโกนเร็ว คู่ที่สองต้นกลับไปเร็ว กลับก่อน
ต้นเหรอวางตรงนี้เลย
เร็วห้าเอฟสี่
พ่อไปหา พ่อไปหา
โอ เคกลับมาไม่ได้ไม่ได้กลับมา
เย้ ไม่เลย ปีนบันไดก่อน อยากคู่กับต้นใช่ไหม ก็อยู่ที่สองเลย ก็มา
สมินที่ marker สีฟ้าก่อนลูก
ก็จะไม่
marker สีฟ้าก่อนสมิน
สองสิ
กูตานอีกรอบนึงกูตาน ใครยังไม่เล่นแต่โต้ลงให้สมินเล่นเร็ว
ซามิน ซามินยังไม่ได้เล่น
เร็วปึ๊บเร็ว หนี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตามกูตานตามนี่ตามสมินนี่กูตานเย้
เขาแบบ
เย้ต้นกูตามอยู่ฝั่งนู้นเร็วสามคนนี้มีฝั่งนี้เร็วสามคนนี้ไปฝั่งนี้เร็ว
เฮ้ย
ฟังฟัง
เอ้ยต้นมาเนี่ย
เคดูดูโต้ดูสมินต้นเคดูนะป้องกันต้นมาเร็วต้นมาเร็วต้นวิ่งมาดู คนที่เป็นเกมลุก attack ต้นทำมาเร็วหนีเร็วโยกเร็วโยกหลอกหลอกโค้ชเร็วหลอกเร็วหลอกเร็วหลอกเร็วปึ๊บไปเร็วยูตู้เคเบ้ายูตู้เฮดังๆยิงเข้าเฮดังเคเบ้าถ้าใครไม่เฮไม่ได้แต้มเคเบ้าเคเบ้าผู้ตายถ้าไม่เฮไม่ได้แต้มนะ defense defense ต้นหนีเร็วต้นหนีต้นมาหนีโค้ชเร็ว หนีหนีปึ๊บปึ๊บโค้ชแปะต้นได้นะได้แต้มเหมือนกันเคเบ้าหามีเป้าหมายนะเคเบ้ามินทำยัง ไหวปะไปเร็วไปเร็วไปนู่นเร็ว ไหวไหม
เฮ้ย
เอาพัดโต้บอลไปไหน
ไม่ใช่ต้นเตะก่อน ใครหลัง
พร้อมคู่แรกพร้อม เร็วมาเร็วอึ๊บมาเร็วโต้เร็ว อึ๊บอึ๊บ เอาไม่เฮไม่ได้แต้มเอาใหม่ คิวต่อไปพร้อมอึ๊บ
เราได้ปะ
เร็ว ต่อ เพลงดังนะไม่เฮไม่แต้มนะ
ไปนู่น
โอ้ เอ๊กลับเร็วกลับเร็วโต้บอล
ได้ไหม
รอสัญญาณรอสัญญาณสัญญาณนวีดสมินสมิธพร้อม
ได้นะ
เร็วอึ๊บสมินตามสมิธหนีเร็วสมิธหนีทำประตูอึ๊บ
มิน
สมิธหนีเร็วอึ๊บ
นี่นี่
เยี่ยมโดนเรา เย้โดนโดนไม่ได้
ได้แยกเลย
อีกรอบนึงอีกรอบนึง
เราเย่
ตรงนี้เล่นก่อนเลย
หายปวดท้องยัง
ต้นพร้อมยัง
ไม่เย่อะเย่
ถ้าไม่เย่ไม่ได้แต้มนะต้องดีใจด้วยทุกคนทุกคนต้องมีท่าดีใจด้วยเคเปล่าทำไม่ เคเปล่าพร้อมยังพร้อมยัง สัญญาณนกหวีดจากโค้ชนะ พร้อมบ้าไปโต้เร็วอึ๊บอึ๊บต้นหนีอึ๊บ เย้ นี่ไม่ได้แต้มโอเคเปล่าแพตโต้ได้ถึงคะแนน โอเค ต้นต้องโยกหลอกให้เร็วอึ๊บพูดต่อไปพูตานรอลูกรอก่อน เร็วพูตานมาหลอกเร็วอึ๊บโยกหลอกได้โยกหลอกได้โยกหลอกมีสองฝั่งมีสองฝั่งมีสองฝั่งเย้โดนแปะไม่ได้สมิธมาสมิธมา พูดต่อไปสมิธมาดูตัวอย่างดูโค้ช
บางทีเรากัน